สวัสดีค่ะคุณแม่น้ำใจนะคะวันนี้คุณแม่น้ำใจก็ไปฉีดวัคซีนที่โมงาบ์มเข็มที่สองนะคะก็ตอนแรกเราก็บอกลูกค้าน้ำสมุนไพรว่าจะปิดแต่ว่าพอกลับมามันไม่มีอาการไข้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเนาะเราก็เลยเปิดขายต่อช่วงเย็นก็ขายจะหมดแล้วนะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็เลยคุยกันว่าเยวจะเตรียมของไว้ตอนเช้า แต่ว่าแม่กับน,น้ำใจก็เลยคุยกันเออเรามาถ่ายคลิปด้วยกันดีไหมค่ะแต่แม่น่าคล้ำขึ้นนะเพราะว่าที่แม่ขายมันจะมีแดดสะท้อนจากถนนเช่นความงามหายไปนิดหน่อยแล้วอาการข้างเคียงที่ว่าจะมีปวดหัวตัวร้อนอะไรไม่มีนะคะก็จะมีแค่แบบตอนที่ฉีดเสร็จปวดนิดหน่อยนิดนึงเหมือนมดกัดนะเนาะก็เป็นซุบซุบนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ไม่มีอาการกลับมาถึงแม่น้ำใจก็กินส้มตํา ซื้อมาตำเองแล้วก็ออกินทอดลูกชิ้นแล้วก็ทำน้ำจิ้มทำน้ำจิ้มแบบตามรอยน้องริซ,ซ่านะคะน้ำจิ้มแบบแซ่บมากเลยแล้วก็ซื้อผักกะหล่ำแล้วก็แตงกวามากินจะแบบให้อิ่มแป้ไปเลยนะคะสรุปก็คืออาการข้างเคียงของการชิโนฟาร์มไม่มีเยอะอะไรเลยนะคะไม่มีไข้นะคะอาจจะเป็นเพราะคุณแม่น้ำใจขายนา้ำสุนไาก็ได้นะคะแล้วเราก็กินน้ำสมุนไพยทุกวัน ส่วนน้ำใจเนี่ยตอนเช้าก็จะจะมีบ้างมีไอเค้กคับแค,ก,ค,ก,ค,ก,คกเพราะว่าน้องชอบกินไอติมพอน้องกินไอติมปุ๊บเนี่ยของเย็นเนาะเราก็เลยจะให้น้องกินน้ําส่วนภัยรวมอะ่ะมีกระชายหญิงคาตะาไคร้ใบบ๊กูดหอมแดงใบเตยแล้วก็อุ่นอุ่นอะ่ะแล้วก็ใส่น้าอ้อยให้น้องได้กินน้องก็แข็งแรงนะคะคือบ้านเราอะ่ะคุณพ่อก็เป็นภูมิแพ้พอดื่มน้าสมุนไพรก็ไม่เป็นแล้วก็หายส่วนคุณแม่ก็เวลา วันนั้นของเดือนะเราจะชอบปวดท้องใช่ไหมพอเรามาดื่มน้ําสุนไพละเราต้องยอมรับว่าภูมิปัญญาของคนไทยสมัยโบราณนะต้องต้องยกมนิ้วให้เลยว่าดีมากแล้วพอลูกค้าให้มาขอคำปรึกษาแาเน,นี้แบบนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยเราก็แนะนําให้ดื่มน้ําสุนไพรนะคะเลื่อนลมไหลเวียนดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณแม่ขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็ขอยืนยันว่าฉีดชินอฟามเข็มสองะะไม่มีไข้นะคะแล้วก็ ไม่ไม่มีอาการข้างเคียงที่แบบรุนแรงอะไรเลยก็เนี่ยเนะนี่ยค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะได้ให้ของที่ลึกคือ,อเป็นเอ่อเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแม่กระลี้ชื่ออ่อ,อ,อให้มาเป็นที่ลึกว่าเนี่ยฉีดเข็มสองแล้วเวลาใสา่ไปไหนก็แม่ค้าด้วยกันก็ เขาจะเห็นที่เข้าประกาศเนาะเอ่อท่านคำรณใช่ไหมที่ที่เป็นนายกผู้บริหารส่วนจังหวัดปิ๊กแจ๊ดนะคะเขาก็ทำแจกต้องขอบคุณนะคะหน่วยงานที่จัดการเรื่องประสานงานให้กับประชาชนทั่วไปแม้กระทั่งรวมทั้งแม่น้ำใจที่ได้ไปฉีดครบสองเข็มนะคะ เดี๋ยวยังไงมีอะไรที่น่าติดตามเดี๋ยวแม่น้ําใจก็จะมาเล่าให้กันฟังเนาะเดี๋ยวว่างๆนะเราจะพาไปเที่ยวตลาดเช้าเพราะว่าบ้านเราตาดเช้านะคล<อ>ิปนี้ขอจบคลิปไปก่อนนะคะค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องน้ําใจรปิด,ด้วยนะคะแม่กับน้องหวังว่าถ้าเผื่อน,น้ำใจเผื่อจะโตนะเราอยากได้ช่องของเราอยากให้ผู้ติดตามพันคนขึ้นนะคะ ยังไงช่วยเราหน่อยนะคะดันช่องของเราให้ได้เป็นะุทธธทรเป็นพันๆนหน่อยนะคะ